บันทึกไทยเบฟ บันทึกแห่งความภักดี 84 พรรษาเพื่อประโยชน์สุข
ความประทับใจก็คือพระองค์ท่านทรงเป็น ตัวอย่างของผู้นำประเทศ ผู้นำทางจิตใจ นะครับที่ดีแล้วก็ได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะเพื่อส่วนรวม อันนี้ก็เป็นความประทับใจและเป็นความภูมิใจด้วยนะฮะที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทำเพื่อส่วนรวมนะครับอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความประทับใจตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมก็ ยึดในเรื่องของการปฏิบัติโดยเฉพาะการ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ
จากความประทับใจในพระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ก่อให้เกิดประโยชน์นานับประการแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าของพระองค์ นำมาซึ่งแรงบันดาลใจสูงสุด ส่งผลให้คุณศุภชัย เจียรวนนท์ปฏิบัติตนทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติตามรอยพระยุคลบาทของพระองค์
เราก็เห็นท่านเหนื่อยมาเยอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ เป็นการแสดงการตอบแทนหรือว่าทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขใจท่านเองก็มีทุกอย่างแล้วเราจะเอาสิ่งของอะไรไปให้เนี่ยก็คงไม่ใช่ตัวที่ทำให้ท่านมีความสุขนะครับงั้นถ้าเกิดว่าเราแต่ละคนเนี่ยทำดีนะครับและเป็นคนดีผมเชื่อว่า พระองค์ท่านคงมีความสุขใจครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน